สวัสดีครับผม ผมพรานโอ๊ตนะครับผมสกลนครฮันเตอร์นะครับ มาเบิงนะครับ มาเบิงปืนนะครับ ปืนอัดลมนะครับผม นี่ครับ ผมเพิ่งไปซื้อมานะครับ เดินเรื่องขอใบปสามนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับผม ประมาณเดือนนึงนะครับผมก็ได้มานะครับ แล้วก็ไปซื้อนะครับ ไปซื้อที่วังบุรพานะครับ ร้านไฮบิดแอร์กันนะครับผม ร้านไฮบิดกันนะครับผม นี่ครับ ซื้อ ปืนนะครับ fx Air Gun นะครับ Made in Sweden นะครับผม ตัวนี้ก็ได้มาประมาณหลายวันแล้วนะครับ บ่มีเวลานะครับผม อันนี้จะเป็นใบปสามนะครับ กับใบคุมปืนนะครับผมนี่ครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเอกสารนะครับ ใบปสามแล้วก็ใบคุมปืนนะครับ ใบปสี่นะครับ ยังบ่ทันได้แล้วนะครับ รอนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม fx Impact นะครับ m4 นะครับผม นี่ครับ ราคานะครับผม ราคา โตปืนนะครับผม ราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ทั้งร้านนะครับก็จะให้ แถมลูกมา เป็นลูกฟ้าดำนะครับ เจ เอส บี นะครับ กล่องนึงนะครับผม แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ กับ โม่นะครับ นี่คือโม่นะครับผม โม่ โม่นี่ยี่สิบแปดนัดนะครับ โม่นี่ยี่สิบแปดนัดนะครับ ให้มานำนะครับ เดี๋ยวผมสิไป เฮ็ดคลิปนะครับ เฮ็ดคลิป การยิงนะครับ รีวิวกลุ่มให้เบิ่งนะครับผม ลูกที่ใส่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นลูกหัวโดมนะครับ ก็จะเป็นใส่ลูกหัวโดมนะครับ อาจจะมีลูกหัวโดม ลูกสลักน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะ รีวิวให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดคลิป ไปล่านะครับผม นี่ครับ จากที่ผมลองยิงเบิ่งนะครับ จากที่ผมไปลองยิงเบิ่งนะครับ ปืนนี่นิ่มนะครับ ไกนิ่ม เสียงนิ่มนะครับ เก็บเสียงกะ เก็บเสียงกับบ่มีกลวยนะครับเป็นห้องโล่งๆนะครับนี่ครับตัวเก็บเสียงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เฮ็ดคลิป รายละเอียดให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับผม ตัวนี้จะเป็น fx impact m สี่ นะครับ Impact นะครับ m สี่ เป็นโตหกร้อยมิลนะครับเป็นเหล้าหกสิบเซนนะครับผม แต่ว่าน้ำหนักก็หนักนะครับ น้ำหนักก็เบาๆนะครับหนักอยู่นะครับ ตอนนี้เหล็กเหล็กเดิมๆนะครับที่มาจากโรงงานเลยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับผม นี่ครับ มีมีเหล็กสองตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุกเติมลมนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปลองทายกลุ่มนะครับเดี๋ยวไปยิง ติดกล้องนะครับไปยิงทายกลุ่ม เดี๋ยวผมลงคลิปให้เบิ่งนะครับการล่านะครับว่ามันจะแตกต่างนะครับ จากปืน ปืนไทยประดิษฐ์บอนะครับปืนอัดลมที่เป็นไทยประดิษฐ์นะครับ แต่ก่อนผมก็เคยใส่มานะครับปืนตัวนั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมาซื้อนะครับที่เป็นมีใบนะครับผม นี่ครับ แต่ว่า งามนะครับผม งามแล้วก็เหมาะนะครับน้ำหนักก็ หนักนะครับหนัก ถือว่าหนักนะครับ อ่าโอเคครับผม เดี๋ยวผมจะ ว่างๆนะครับผมจะเฮ็ดคลิปนะครับเฮ็ดคลิปลงนะครับลง YouTube ให้เบิ่งนะครับผม รีวิวนะครับ กลุ่มกระสุนนะครับให้เบิ่งนะครับ ปืนตัวนี้ถูกต้องนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม ราคานะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับผมซื้อในร้าน อยู่วังบุรพานะครับร้านไฮบิดนะครับผมผมไปซื้อเองเลยนะครับ พอใบปสามนะครับได้ใบปสามก็คือวิ่งเข้าไปในกรุงเทพเลยนะครับผมอยู่สกลนครนะครับ เฮ็ดเอกสารแล้วก็ถือเอกสารใบปสามไปซื้อนะครับ มานะครับมากับมาขึ้นอำเภอนะครับอำเภอพึ่ง พึ่งมาหลอกโคดนะครับหลอกโคดแล้วก็ เฮ็ดใบปสี่นะครับหากยังบ่ทันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมว่างเดี๋ยวผมจะมา เทสกลุ่มให้เบิ่งนะครับผม อ่าโอเคครับผมฝากติดตามนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาล่านะครับผมด้วยปืนตัวนี้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปปั่นเบิ่งนะครับผม อ่าขอบคุณครับ